นะครับมาอัปเดตเรื่องของคุณโฬมพัชตะกันบ้างดีกว่านะครับตอนนี้เนี่ยเห็นว่าก็ไม่ได้รับงานละครก็มีการเฟดออกจากวงการบันเทิงก็เป็นเพราะว่าต้องไปดูแลคุณพ่อ
อ๋อเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีคนหาว่าแบบว่าเอ๊ะเป็นอะไรให้สัมภาษณ์แล้วก็
นะครับ ใช่ เขาบอกว่าเบลอ
แล้วบอกว่าละครนี้ที่เฟดเนี่ยจริงๆไม่ได้เฟดจำบทไม่ได้เพราะว่าฤทธิ์ยาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่จริงๆไม่ใช่
เออ ครับ ครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาดูเหตุผลของคุณโฬมกันดีกว่าครับ ก่อนหน้านี้นี่ครับก็ต้องถอนตัวจากละครเรื่องนางทาสไปแล้วครับล่าสุดพระเอกวิก3โฬมพัชตะครับก็ต้องถอนตัวจากละครเรื่องไฟล้างไฟของผู้จัดนกจริยาครับทั้งที่ถ่ายทำไปได้แล้วประมาณหนึ่งท่ามกลางกระแสข่าวลือนะครับว่าพระเอกหนุ่มคนนี้มีอาการเบลอขั้นรุนแรงจำบทไม่ได้จนในที่สุดเนี่ยผู้จัดดังก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับถึงสาเหตุโดยระบุว่าหนุ่มโฬมนะครับสภาพจิตใจย่ำแย่เพราะคุณพ่อเนี่ยที่ป่วยหนักครับ
เจ้าตัวก็ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ทางช่อง 3 ด้วยอาการน้ำตาซึมนะคะระบุว่าขอเฟดตัวเองจากงานละครชั่วคราวเพราะอยากให้เวลาพ่ออย่างเต็มที่ตอนนี้คุณพ่อเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองและลำไส้ระยะสุดท้ายและก็ทำคีโมบำบัดไปแล้วถึง8ครั้งทุกวันนี้ทำเพื่อคุณพ่อพาไปเที่ยวในสถานที่ที่อยากไปพาไปไหว้พระทำบุญ
มาดูนะครับว่าพี่โฬมเนี่ยเขาพูดยังไงบ้างก็บอกว่าจะบอกว่ายังไงดีเอาเป็นว่าอยากใช้เวลาอยู่กับเขาที่ผ่านมาเนี่ยพาเขาไปทำบุญไปที่ไหนที่เขาอยากไปเราหวังให้อาการดีขึ้นเราสู้เราเป็นกำลังใจให้เขาอยู่แล้วเขาทำคีโมมา 8-9 ครั้งแล้วอยากทำตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อนผมไม่รู้ว่าผมจะได้ดูแลเขาอีกนานเท่าไหร่ก็เลยขอเฟดตัวเองกลับมาดูแลคุณพ่อถึงเวลาพร้อมเมื่อไหร่จะกลับมาเล่นละครเหมือนเดิมขอดูแลคุณพ่อครับนี่อยากทำที่สุดในชีวิตเท่าที่ทำได้ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทีมข่าว True Inside ได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวแต่ติดต่อไม่ได้ค่ะเพราะอยู่ต่างประเทศรวมถึงผู้จัดอย่างคุณนกจริยาก็อยู่ต่างประเทศเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามทีมข่าว True Inside ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณโฬมพัชตะและครอบครัวให้มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ
นะครับก็ขอให้คุณพ่อดีขึ้นดีขึ้นแล้วกัน
ใช่ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะว่าคงจะไม่มีอะไรที่มีค่าสำคัญไปกว่าครอบครัวอีกแล้วนะคะ
ครับ ถูกต้องเลยครับ